วัดกำแพงบางจาก เป็นวัดเล็กที่คงสภาพดั้งเดิมตามผังวัดที่วางไว้เป็นอย่างดี ย้อนให้เห็นภาพที่สวยงามจากอดีตที่ผ่านมา แม้ปัจจุบันจะทรุดโทรม อุโบสถ ด้านหน้าอุโบสถ ภายในอุโบสถ กราบพระประธาน หลวงพ่อบุษราคัม พระพุทธรูปปางมารวิชัย ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่ยังคงความสวยงามไว้ในบางส่วน ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วัดกำแพงบางจาก เป็นวัดลาดสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย บูรณะครั้งแรกจากขุนนางเชื้อสายจีน และมีการบูรณะครั้งใหญ่อีกหลายครั้งในสมัยรัชกาลที่สาม รัชกาลที่ห้า และปัจจุบัน วิหารพระพุทธรูปหมู่ กราบพระพุทธรูปทุกองค์ ภาพภายในวิหาร ภาพหน้าต่างโบราณที่ไม่มีกลอน วิหารหลวงพ่อบ้านแหลมจำลอง กราบหลวงพ่อบ้านแหลมและพระพุทธรูปทุกองค์ กุฏิสงฆ์ กราบพระพุทธรูปภายในกุฏิสงฆ์ เสมา เจดีย์ ศาลาพระพุทธรูปต่างๆ กราบพระพุทธรูปทุกองค์ ต้นตะเคียน ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ